ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่เจ็ดสิบสี่ในเหตุการณ์ เลือดล้างเมืองไร้ราตรีว่ากันว่าปรมาจารย์ขลุ่ยมารเว่ยอู่เชียนทำศึกนองเลือดสังหารหมู่ผู้บำเพ็ญเพียรกว่า สามพัน คนในคืนพิธีให้สัตว์ ปฏิญญา ปฏิญญาณด้วยตัวคนเดียวบ้างว่า ห้าพัน กว่าคนแต่ไม่ว่า สามพัน หรือ ห้าพัน ก็มีเรื่องหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนนั่นก็คือในคืนนั้นเมืองไร้ราตรีอันรกร้างว่างเปล่าถูกเว่ยอูเชียนเปลี่ยนเป็นขุมนรกนองเลือดและภายใต้สถานการณ์ที่ถูกรุมโจมตีฆาตกรรายนี้กลับถอยหนีไปยังเนินป่าช้าได้อย่างปลอดภัยซึ่งไม่มีผู้ใดรู้ว่าเขาทำได้อย่างไร แต่ถึงอย่างไรก็ตามทุกตระกูลที่ร่วมศึกคราครั้งนี้ล้วนแล้วแต่พลังปราณดั้งเดิมเสียหายหนักโดยเหตุนี้หลังจากใช้เวลารวบรวมสรรพกำลังประมาณสามเดือนก็สั่งสมกำลังจนพร้อมและวางแผนอย่างรัดกุมสี่ตระกูลใหญ่จึงล้อมปราบปราม บริเวณหน้าถ้ำปราบมารอย่างอย่างเนินป่าช้าได้สำเร็จและคืนคำว่าสังหารหมู่แก่เหล่ากากเดนสกุลหวนที่ยังหลงเหลือกับปรมาจารย์อีหลิงผู้สติวิปลาสบีบบังคับให้เว่ยเชียนกระโดดลงจาก เนินเจ็ดป่าช้า สิบกว่าปีต่อมาณเหตุการณ์ปัจจุบันสิบหกปีให้หลังเว่ยเชียนมองเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรหน้าถ้ำสยบมารสีหน้าพวกเขาก็เหมือนเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรที่เทสุราสาบานในคืนพิธีให้สัตย์ปริญญาณว่าจะปนกระดูกโรยเถ้าของเขาและพวกกากเดนสกุลเหวินบ้างผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในคืนนั้นบ้างบ้างเป็นอนุชนของผู้บำเพ็ญเพียรพวกนั้นและที่มีมากยิ่งกว่าก็คือผู้ผดุงความยุติธรรมซึ่งมีความเชื่อแบบเดียวกับคนเหล่านั้นนี่โลหิตสามพันชีวิตเจ้าตายหมื่นครั้งก็ยังชดใช้ไม่หมดผู้บำเพ็ญเพียรวัยกลางคนนามว่าอี้เหวยซุนพูดขึ้นเขาก็คือคนที่บอกว่าตนถูกเว่ยเชียนตัดขาขาดจนต้องใส่ขาไม้เทียมนั่นเอง เว่ยเชียนแย้งว่า สามพัน ชีวิตหรือผู้บำเพ็ญเพียรที่มาเมืองไร้ราตรีในคืนนั้นมี สามพัน กว่าคนก็จริง แต่เหตุการณ์ยังมีผู้นำตระกูลใหญ่และยอดฝีมือเลื่องชื่อของแต่ละตระกูลอีกหลายท่านในเมื่อมีคนพวกนี้อยู่ข้าจะสังหารคน สามพัน ชีวิตตายเรียบไม่มีเหลือได้จริงหรือเจ้าประเมินค่าสูงเกินไปหรือประเมินพวกเขาต่ำเกินไปกันแน่ เขาเพียงบอกเล่าความจริงด้วยน้ำเสียงราบเรียบผู้บำเพ็ญเพียรรายนั้นกลับรู้สึกดูถูกถูกดูหมิ่นจึงพูดอย่างโมโหโกรธาว่าจะคิดว่าข้ากำลังคุยเรื่องอะไรกับเจ้านี่โลหิตมันต่อรองได้หรือไง เว่ยเชียนบอกว่าข้าไม่ได้ต้องการต่อรองเรื่องพวกนี้แต่ข้าไม่อยากให้ความผิดของข้าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเพียงเพราะคำพูดพร่อยๆของคนอื่นเมื่อข้าไม่ได้ทำข้าก็ไม่คิดจะแบกรับ มีคนผู้หนึ่งเอ่ยว่าเจ้าไม่ได้ทำงั้นหรือมีอะไรที่เจ้าไม่ได้ทำกันเว่ยเชียนบอกว่าอย่างเช่นสื่อเฟิงจุนไม่ได้ถูกฆ่าใช้ห้าม้าแยกร่างจินหูหยินเห็นหอเกร็ดทอง ก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายเพราะข้าบีบคั้นบรรดาศพเดินและศพอำมหิตที่พวกเจ้าสังหารระหว่างทางขึ้นเขาก็ไม่ใช่ข้าควบคุมเช่นกันซูเซอร์ยิ้มว่ายิ้มกริ่มยิ้มและพูดว่า ปรมาจารย์ขลุ่ยมารข้าเคยได้ยินแต่เจ้ายโสโอหังกราบคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะถ่อมตนเยี่ยงนี้ถ้าไม่ใช่เจ้าข้าก็นึกไม่ออกจริงๆว่าโลกนี้ยังมีใครสามารถควบคุมศพเดินศพอำมหิตมากมายขนาดนี้มาบีบคั้นจนพวกข้าลำบากแสนสาหัสเว่ยเซียนกล่าวว่า เรื่องแค่นี้ทำไมคิดไม่ออกขอแค่มีตราพยัคฆ์ทมิฬใครๆก็ทำได้ซูเซอร์เอ่ยตราพยัคฆ์ทมิฬไม่ใช่ของพิเศษของเจ้าหรอกเหรอเว่ยอูเชียนย้อนเรื่องนี้คงต้องถามว่าใครกันที่จ้องจะครอบครองมันไม่วางตา ก็เหมือนเว่นหนิงเห็นเห็นกันอยู่ว่ามีบางตระกูลหวาดกลัวขุนพลผีแทบตายปากพูดเปล่าๆว่าให้ทำลายให้สังหารได้กลับเก็บซ่อนเขาไว้อย่างลับๆนานสิบกว่าปีพิลึกชะมัดตอนนั้นใครกันที่บอกว่าปนกระดูกโปรยเถ้าเขาไปแล้วทุกคนต่างอดไม่ได้หันไปมองศิษย์สกุลจินแห่งหลานหลิงที่อยู่แถวนั้นถึงอย่างไรเดิมทีผู้มีอำนาจสิทธิ์ขาดที่รับผิดชอบเรื่องนี้และกล่าวคำสาบานเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเผาทำลายผู้นำกากเดนสกุลหวนทั้งสองคนไปแล้ว มิหนำซ้ำยังเป็นผู้นำในการโปรยเถ้ากระดูกณเมืองไร้ราตรีคนผู้นั้นก็คือประมุขสกุลจินแห่งหลานหลินซูเซอร์รีบเอ่ยว่า เจ้าไม่ต้องมาพูดกลับผิดเป็นถูกเวลาเองพลันแววเสียงดังกึกกักสวบสาแปลกลึกมาจากในป่าหลานชีเหรินร้องเตือนว่าทุกท่านระวังตัวศพอำมหิตรอกใหม่มาแล้วพอได้ยินเช่นนั้นผู้คนครึ่งหนึ่งต่างหันกลับไปรับมือส่วนอีกครึ่งยังชี้ปลายกระบี่มาทางพวกหัวมังกุท้ายมังกรหน้าถ้ำสยบมารกลุ่มนี้อย่างระแวดระวังเว่ยเช่นกล่าวว่าข้าบอกแล้วว่าศพอำมหิตพวกนี้ไม่ใช่ข้าควบคุมถ้ามีเวลามาจ้องข้าไม่สู้เอาเวลาไปจ้องพวกมันดีกว่า ในที่นั้นมีผู้บำเพ็ญเพียรชื่อก้องจำนวนไม่น้อยทั้งยังมีประมุขตระกูลและผู้อาวุโสหลายคนการรับมือศพอำมหิตฝูงหนึ่งย่อมไม่เหลือบากกว่าแรงขณะนั้นเองรางสีกระบี่กับเสียงพิณปลิวว่อนและมีใครสนใจทางด้านพวกเขาเจียงเฉิงหวดแส้ใส่ศพอำมหิตสามตนกลายเป็นผุยผงในคราวเดียวและหันไปตวาดจินหลิงว่าจินหลิงเจ้ายังอยากมีขาอยู่ไหมความหมายก็คือขืนจินหลิงยังไม่รีบมาหากลับไปจะตีขาให้หัก ทว่าคำขู่ทำนองนี้จินหลิงเคยฟังมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่เคยโดนจริงสักครั้งเขาจึงเหลือบมองเจียงเฉิงแวบหนึ่งทว่ายังไม่ขยับเจียงเฉิงสะบัดพรางสะบัดข้อมือตวัดวชิระม่วงเตรียมมัดตัวจินหลิงเพื่อบังคับลากเขากลับไปใครเลยจะรู้ว่า แสงสีม่วงไหลเวียนบนวชิระม่วงพลันสลัวลงสักพักก็ดับวูบแส้ยาแปรสภาพกลับเป็นแหวนเงินสวมในนิ้วชี้อย่างรวดเร็วเจียงเฉิงตะลึงงันเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์วชิระม่วงแปรสภาพกลับเองเช่นนี้มาก่อนขณะมองฝ่ามือตัวเองอยู่นั้นจู่ๆโลหิตก็หยดลงกลางฝ่ามือเขาสองหยด เจียงเฉิงยกมือขึ้นเช็ดปรากฏโลหิตแดงฉานเต็มฝ่ามือจนจินหลิงหลุดเสียงร้องว่าท่านนา กลุ่มคนที่กำลังโรมรันกับฝูงศพต่างส่งเสียงร้องอย่างตื่นตระหนกตามตามกันเมื่อทอดตามมองเห็นรังสีกระบี่ของผู้คนแปดเก้าในสิบส่วนถลวนลงบนใบหน้าผู้คนเกือบครึ่งปรากฏเลือดสดๆสองสายไหลย้อยซึ่งก็คือเลือดกำเดามีหนำซ้ำบางคนยังมีเลือดไหลออกทางปากและจมูกพร้อมกันผู้บำเพ็ญกระบี่รายหนึ่งพูดขึ้นอย่างตื่นตกใจเกิดอะไรขึ้น พลังปราณข้าหายไปกำลังภายในข้าหายไปแล้วศิษย์พี่ช่วยด้วยทางข้าเกิดเรื่องแล้ว กระบี่เล้นตุรีพุ่งออกจากฝากตรงเข้าสังหารศพอำมหิตสองตนซึ่งกำลังไล่ล่าผู้บำเพ็ญเพียรร้องขอความช่วยเหลือรายนั้น แต่ว่าเสียงร้องขอความช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นทุกทีทั้งยังดังมาจากทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง ยุงเฮ้ย ขณะผู้ <laughs> ยุงบิน ขณะผู้คนทยอยถอยร่นมารวมตัวกันตรงถ้ำสยบมาร ผู้บำเพ็ญเพียรพวกนี้ขึ้นเนินป่าช้ามาเตรียมการสังหารครั้งใหญ่จู่ๆกลับต้องสูญเสียพลังปราณพลังทิพย์นอกจากรังสีกระบี่ดับวูดยำคุ้นภัยเสื่อมฤทธิ์กระทั่งเสียงบรรเลงพิณเสียงขลุ่ยเซียวของศิษย์สกุลหลานแห่งกูซูกับสกุลซูแห่งโม่หลิงยังกลายเป็นเสียงดนตรีธรรมดา สูญสิ้นประสิทธิภาพปราบมารนับว่าสถานการณ์พลิกกลับฉับพลันหลานหวังจีปลดพินกูชิ้นจากบนหลังเสียงพินดังกึกก้องสถานฟ้าแต่ต่อเสียงทลายโสดของเขายอดเยี่ยมเฉียบขาดเพียงใด สุดท้ายก็เป็นแค่พลังของคนคนเดียวด้านวันหนิงกระโดดลงจากถ้ำสยบมารช่วยหลานหวังจีขับไล่ศพอำมหิตในขณะเดียวกันยังต้องทนรับการโจมตีทั้งแรงเฉือนแทงฝ่าฟันและหมัดต่อยเท้าเตะจากผู้เพียรพวกนี้อย่างเงียบๆโชคดีที่เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดจึงไม่รับผลกระทบท่ามกลางความสับสนโอลหม่านจู่ๆหลานสู่เจยพุ่งออกมาตะโกนก้องท่านมาทางนี้เข้ามาในถ้ำสยบมารบนพื้นข้างในมีค่ายกลใหญ่มากอันหนึ่งถึงจะขาดหายไปบางส่วนแต่ถ้าซ่อมแซมคงใช้ได้น่าจะพอต้านได้สักระยะหนึ่ง ผู้บำเพ็ญเพียรบางรายเข็นฆ่าจนหน้ามืดทันทีได้ยินก็อยากจะโกนเข้าไปซูเซอร์กับรีบตวาดลั่นเข้าไปไม่ได้นี่จะต้องเป็นแผนจับตะภาพน้ำในไหแน่นอนในนั้นต้องมีกับดักอันตรายยิ่งกว่ารอพวกเราอยู่เป็นแน่ พอได้ยินซูเซอร์ตะโกนเช่นนี้ทุกคนพลันตื่นตระหนกและลังเลไม่ตัดสินใจเสียทีเว่ยเชียนจึงพลิกข้อมือซัดยันหกสิบกว่าแผ่น ดุจเทพธิดาโปรยบุภาพรางพูดว่าตายข้างนอกคือตายตายข้างในก็คือตายซ้ายขวาล้วนแต่ตายเข้าไปข้างในยังพอประวิงเวลาได้เจ้าร้อนรนอยากให้ทุกคนตายพร้อมกับเจ้าถึงขนาดนี้เชียวนี่มันหมายความว่าอย่างไรกันแม้คำพูดนี้จะมีเหตุผลมากแต่เนื่องจากเป็นคำที่เว่ยอูเชียนพูดทุกคนยิ่งไม่กล้าเข้าไปและลังเลว่าจะสู้กับศพอมหิตต่อดีไหมในขณะที่คนอื่นสิ้นไร้พลังปราณแต่ว่ายังฝืนหยัดต่อได้อีกพักหนึ่งฝ่ายเนี่ยไว้สร้างกลับอดรนทนต่อไม่ไหวทุกคนต่างรู้ดีว่าเขาขี้ขลาดและขาดพรสวรรค์เจ้าตัวเองยังไม่ขวนขวายหาความก้าวหน้าและไม่ตั้งใจฝึกบำเพ็ญเพียร เมื่อถูกสถานการณ์พลิกผันกระหันครั้งนี้บีบคั้นจนมือไม้อ่อนทำอะไรไม่ถูกสภาพอนาถเป็นอย่างยิ่ง ได้แต่อาศัยองครักษ์พิทักษ์ข้างกายไม่กี่คนคอยอารักขาอย่างสุดกำลังจึงไม่ได้รับบาดเจ็บครั้นเห็นฝูงศพมาจำนวนกันมากขึ้นเรื่อยๆโดยไร้ที่สิ้นสุดเขาก็รีบพูดว่าตกลงพวกท่านจะเข้าไปหรือไม่ถ้าพวกท่านไม่เข้าข้าเข้าไปก่อนก็แล้วกันขออภัยขออภัยไปๆทุกคนเข้าไปเร็ว ยังไม่ทันสิ้นเสียงเนี่ยไว้สังกนำทัพศิษย์สกุลเนี่ยแห่งชิงเหอกระโจนเข้าถ้ำสยบมารไปดื้อๆด้วยท่าทางรีบร้อนราวกับสุนัขไร้บ้านและตื่นกลัวปลาประหนึ่งปลาหลุดลอดจากแหคนอื่นต่างตกลึงปากอ้าค้างกับการกระทำอันตรงไปตรงมาของเขาทันทีจังหวะนี้เองโอหยางจือเจินก็ตะโกนเรียกท่านพ่อเลิกข้าได้แล้วท่านเชื่อข้าเข้าไปข้างในกันเถอะเมื่อครู่ข้าเพิ่งออกจากถ้ำในนั้นไม่มีกับดักอะไรเด็กหนุ่มที่เหลือต่างพูดขึ้นจริงครับบนพื้นด้านในไม่มีค่ายกลใหญ่ยันหนึ่งจินหลิงเอ่ยท่านหน้าท่านเข้ามาเถอะ เจียงเฉิงจ้วงแทงด้วยกระบี่ตรีพิธิปัตจากรังสีกระบี่พรางตวาดอย่างดุดันเจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้กว่าเขาว่าจบเลือดสดๆไหลออกจากปากและจมูกจินหลิงจึงรีบกระโจนลงบันไดใช้กำลังฉุดเขาเข้าไปในถ้ำสยบมารเวลานี้เจียงเฉิงสูญเสียพลังปราณทั้งหมดประกอบกับต่อสู้เอาเป็นเอาตายมาขึ้นคร่อนวันจึงหมดเรี่ยวแรงจะถูกหลานชายลากตัวอย่างตุลู่ตุกังเข้าในถ้ำอย่างนั้นเหล่าผู้บำเพ็ญเพียร เหล่าผู้บำเพ็ญเพียร สกุลเจียงรีบตามประมุขเข้าไปพอดีกับที่น้ำเสียงยินดีเขาเนี่ยไว้สั่งดังสะท้อนทั่วถ้ำสยบมารอันโล่งกว้างทุกท่านรีบเข้ามาข้างในนี้ใหญ่มากผู้อาวุโสท่านใดมาช่วยซ่อมค่ายกลบนพื้นนี้ทีซีข้าทำไม่เป็นข้าไม่รู้จะซ่อมอย่างไร ครั้นได้ยินคำพูดประโยคสุดท้ายของเขาในใจทุกคนต่างมีอักษรตัวโตผุดขึ้นสองคำว่าเสสวะ หลานวังจีไม่ละนิ้วจากสายพิณขณะเงยหน้าเรียกท่านอาเดิมทีหลานชีเหรินไม่คิดเข้าไปเขาสมัครใจยืนหยัดต่อสู้ข้างนอกจนชั่วเวลาสุดท้ายเพียงทมังทว่ายามนี้ไม่ได้มีเขาตัวคนเดียวยังมีผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหลานกับผู้บำเพ็ญเพียรสกุลจินภายใต้บัญชาของเขาอีกหลายคนกำลังหลักในการสู้รบก็ไม่ใช่เขาเขาจึงไม่อยากละเลยชีวิตของศิษย์เหล่านี้ ในเมื่อมีโอกาสรอดย่อมต้องคว้าเอาไว้เขาจึงชูกระบี่ตะโกนก้องโดยไม่หันไปมองล้านวังจีเข้าไปข้างในระวังตัวด้วยบัดนี้สกุลจินแห่งหลานหลิงสกุลหลานแห่งกูซูสกุลเนี่ยแห่งชิงเหอและสกุลเยียงแห่งอินเมิ่งสี่ตระกูลใหญ่ต่างเข้าไปแล้วเมื่อมีพวกเขานำทางคนที่เหลือเลยตัดสินใจเลิกดึงดันสู้ทั้งที่หลังจนฝาทันทีต่อให้ในถ้ำสยบมารมีอุทกภัยสัตว์ร้ายหรือภูตผีปีศาจอยู่จริงเมื่อหน้ายังมีสี่ผู้ยิ่งใหญ่คอยค้ำจนจะรีบกรูกันเข้าไป สุดท้ายเหลือเพียงคนสกุลซูแห่งโม่หลิงกลุ่มนั้นที่ยังไม่ขยับเขยื้อนเว่ยชิงเอ่ยอ้าวท่านประมุขซูเจ้าไม่เข้าไปหรือประเสริฐเช่นนั้นเจ้ารั้งอยู่ข้างนอกก็แล้วกันแต่ทุกคนไร้พลังปราณแล้วไม่ใช่หรือเจ้าอยู่ข้างนอกไม่เท่ากับรนหาที่ตายหรอกเลยช่างน่ายกย่องความกล้าหาญยิ่งนักซูเซอร์กวาดตามองเขาแป๊บหนึ่งไว้หน้าทะมึงถึงกระตุกยิกยิกก่อนพาบรรดาศิษย์เข้าถ้ำไป ถ้ำสยบมารสามารถรองรับคนพันกว่าชีวิตได้สบายเสียงหอบและคำพูดร้อนรนตื่นกลัวคนนับพันดังสะท้อนไม่ขาดสายในโพรงหลักอันกว้างขวางลานชีเหรินเข้ามาได้ก็เดินไปยืนข้างกายเนี่ยไว้สร้างตรวจดูค่ายกลแหว่งเว้าบนพื้นท่ามกลางสายตารอคอยอย่างคาดหวังของคนข้างๆค่ายกลนี้สร้างไว้นานโขแล้วเขาจึงกรีดฝ่ามือตนใช้เลือดสดๆซ่อมค่ายกลเวินหนิงเฝ้าอยู่บนบันไดจับศพอำมหิตที่เข้ามาใกล้สุดเหวี่ยงกระเด็น ทันทีที่ค่ายกลได้รับการซ่อมแซมศพเดิมนั้นก็ราวถูกม่านกำบังไร้รูปร่างขวางกั้นไปด้านนอกบุกเข้ามาไปได้ชั่วคราว เว่ยอูเชียนรอให้หลานหวังจีเก็บพิณและเดินเข้ามาในถ้ำพร้อมเขาเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรเพิ่งถอนใจด้วยความโล่งอกเห็นร่างในชุดหนึ่งดำหนึ่งขาวเดินเคียงคู่ลงบันไดมาหัวใจพันกระดวงก็กระตุกวูบทันทีผู้ใดล้วนแต่คาดไม่ถึงว่าเรื่องราวจะลงเอยเช่นนี้ทั้งที่พวกตนตั้งใจมาล้อมปราบปรมาจารย์อี้หลิงแท้ๆตอนนี้กลับเป็นฝ่ายถูกล้อมเสียเองไม่หนำซ้ำยังหลบไปในรังของปรมาจารย์อี้หลิงถึงต่อลมหายใจไปได้อีกชั่วขณะขณะร้านชีเหรินซ่อมค่ายกลบนพื้นเสร็จแล้วก้าวไปยืนหน้าฝูงชนยืดอกเชิดหน้าขวางทางคนทั้งสองไว้ ขัดก็แต่กางแขนสองข้างเพื่อกั้นขวางพวกเขาท่าทางประหนึ่งว่าหากเว่ยเชียนกล้าทำลายค่ายกลก็พร้อมแลกชีวิตชราสู้กับเขาให้ตายตกตามกัน หลานบางจีเอ่ยว่าท่านอาในใจหลานชีเหรินยังไม่คลายความผิดหวังชั่วระยะเวลาสั้นๆนี้เขายังไม่อยากมองศิษย์เอกที่ตนภาคภูมิใจและอุตส่าห์พร่ำสอนมาแต่เล็กจนโตจะมองเพียงเว่ยเชียนพร้อมด้วยหน้าถามน้ำเสียงเย็นชาเจ้าจะเอาอย่างไร เว่ยเฉินหย่อนการนั่งลงบนบันไดและตอบว่าไม่เอาอย่างไรทั้งนั้นนายๆก็เข้ามาแล้วมิสู้มาคุยกันอี้เหวยซุนตวาดเสียงห้วนพวกข้ากับเจ้าไม่มีสิ่งใดให้คุยกันเว่ยเฉินกล่าวจะไม่มีสิ่งใดให้คุยกันได้อย่างไรข้าไม่เชื่อพวกเจ้าไม่อยากรู้หรือว่าทำไมจู่ๆถึงพลังสูญเสียพลังปราณฟ้าดินเป็นพยานข้าผู้แซ่เว่ยไม่ได้เก่งกาจถึงขนาดทำพวกเจ้าทุกคนติดกับโดยที่เทพไม่รู้ผีไม่เห็นได้หรอกนะอีเวยซุนถมน้ำลายครั้งหนึ่ง ก่อนได้ยินเนี่ยไว้ซังพูดขึ้นว่าจริงด้วยข้ารู้สึกว่าเขาพูดมีเหตุผลทุกคนมองเนี่ยไว้ซังด้วยแววตาเคืองขุ่น เว่ยอูเชียนพูดขึ้นอีกว่าข้าเดาว่าก่อนพวกเจ้าจะมาล้อมปราบต้องได้ไม่ทันได้กินข้าวร่วมกันนั้นคงไม่ได้ถูกพิษอะไรหรอกหลานสุจุยกล่าวไม่ใช่ถูกพิษถูกพิษแน่นอนก็รับข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีพิษอะไรที่สามารถทำให้พลังปราณแตกซ่านกระทันหัน ไม่เช่นนั้นยาพิษชนิดย่อมต้องมีผู้บำเพ็ญเพียรมากมายหาซื้อในราคาแพงลิ่ว และเป็นที่พูดถึงการครึกโครมจนเกิดเหตุนองเลือดนานมาแล้ว ในบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรที่มาคราวนี้มีหลายคนเป็นหมอจึงจับคนสองสามคนมาตรวจดูอาการคนพวกนั้นซักถามเสียงเบาเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรบ้าง อาการพลังปราณแตกซ่านนี้เกิดขึ้นชั่วคราวหรือว่าถาวรคำถามนี้ดึงดูดความสนใจจากคนจำนวนไม่น้อยจนไม่มีเวลาไปมัวระแวงเว่ยอูเชียน เพราะหากพลังปราณแตกซ่านถาวรโดยสมบูรณ์จนไม่อาจกลับคืนย่อมเท่ากับกลายเป็นคนพิการเช่นนั้นคงเป็นผลลัพธ์ที่น่ากลัวและทุกข์ทรมานเสียยิ่งกว่าสิ้นชีพบรรดาหมอหารือกันสักพักสุดท้ายก็พูดขึ้นแก่นปราณของท่านยังอยู่ดีไม่ได้ถูกทำลายไม่ต้องกังวลคงเป็นแค่อาการชั่วคราว เมื่อเจียงเฉิงได้ยินว่าเป็นเพียงอาการชั่วคราวก็ลอบถอนใจเขารับผ้าเช็ดหน้าจินหลิงส่งให้มาเช็ดเลือดสดๆบนหน้าจนสะอาดแล้วถามชั่วคราวชั่วคราวคือแค่นานแค่ไหนเมื่อไหร่ถึงฟื้นคืน หมอรายหนึ่งตอบว่าเกรงว่าอย่างน้อยสองชั่วยามเจียงเฉิงมีสีหน้าดำทะมึนจนน่ากลัวสองชั่วยามเชียวเหรอทุกคนต่างเงยหน้ามองฝูงศพอำมหิตที่ล้อมวงแน่นขนาดรอบถ้ำสยบมารจำนวนพวกมันไม่น้อยกว่าคนเป็นอย่างพวกเขาที่ยกโขยงกันมาในครั้งนี้เลย แต่ละตนจ้องเข้ามาในถ้ำสยบมารซึ่งมีศีรษะคนขยับไปมาและอบอวลด้วยพลังหยางท่าทางคล้ายไม่อาจตัดใจปราบไปแม้เพียงครึ่งก้าวจึงพากันเดินวนเวียนเบียดเสียดกันอยู่ด้านนอกราวกับพร้อมบุกเข้ามาทุกเมื่อจนได้กลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งปะทะเข้าจมูก อย่างน้อยสองชั่วยามพลังปราณถึงจะฟื้นคืนหรือค่ายกลเว้าแหว่งบนพื้นถูกทิ้งร้างมานานปี และเพิ่งได้รับการซ่อมแซมชั่วคราวไม่รู้ว่าจะสามารถต้านได้ถึงสองชั่วยามหรือไม่ มีหนำซ้ำเวลานี้ปรมาจารย์ขลุ่ยมารอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับพวกเขาแม้ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดฝ่ายนั้นถึงยังไม่ลงมือบางทีอาจรอเล่นแมวจับหนูจนพอใจทำให้พวกเขากลัวจนหนำใจก่อนและค่อยขยี้ให้ตาย แต่ไม่มีผู้ใดกล้ารับประกันว่าเว่ยอูเชียนผู้นี้จะไม่ลุกขึ้นมาอาละวาดทำร้ายผู้คนอย่างกะทันหันสายตาพอกลับมารวมอยู่ที่ตัวที่เว่ยอูเชียนอีกครั้ง เว่ยอูเชียนจึงพูดขึ้นว่าข้าบอกแล้วอย่างไรว่าพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องมองข้าเวลานี้ในถ้ำสยบมารคนที่ยังมีพลังปราณเหลือนั้นมีอยู่เพียงสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือข้ากับหานกวงจินกลุ่มหนึ่งคือพวกสหายน้อยถูกจับขึ้นมาขังบนเขาเมื่อหลายวันก่อนส่วนคนที่เหลือไม่มีแรงแม้แต่จะมัดไก่ข้าใช้คำนี้มาบรรยายคงไม่ผิดกระมังหากข้าคิดจะทำอะไรพวกท่านสหายน้อยกลุ่มนี้จะขวางข้าได้หรือซูเซอร์เค้นเสียงพูดจาเหลวไหลให้มันน้อยๆหน่อยเจ้าจะฆ่าก็ฆ่าหากใครในนี้ร้องแม้แต่เอะเดียวถือว่าไม่ใช่วีรบุรุษผู้กล้า เจ้าเลิกหวังไปได้เลยว่าจะคนสายหางขอความเมตตาจากเจ้า ทันทีที่เขาพูดเช่นนี้กลับมีหลายคนบ่นกระปอดกระแปดอยู่ในใจมาในบรรดาฝูงชนนับพันผู้มีความแค้นกับเว่ยอูเชียนจริงๆมีแค่ประมาณยี่สิบคนนอกนั้นล้วนแต่เป็นคนที่พอได้ยินว่าจะมีการล้อมปราบมารก็มาร่วมวงโดยไม่ได้ตรึกตรองเรียกได้ว่าเป็นเพียงผู้ผดุงความยุติธรรมจะขาจรที่มาร่วมออกรบเพียงเพราะศีลธรรมและความถูกต้องคนเหล่านี้แค่ต้องการไหลตามกระแสคลื่นของกระบวนทัพหลักเท่านั้นหากสังหารศพอหิตที่เป็นสุนัขรับใช้ของเว่ยอูเชียนได้สักตนสองตนพูดออกไปย่อมเสริมสร้างชื่อเสียง และได้รับความชื่นชมแต่ถ้าพวกเขาจ่ายค่าตอบแทนจริงๆคงเหลือเพียงไม่กี่คนที่ยอมมาย่ำน้ำครำด้วยเว่ยเชียนมองแล้วมองอีกไปที่ซูเซอร์ก่อนเอ่ยขออภัยข้าขอถามสักคำเจ้าเป็นใครหรือเส้นเลือดดำบนหน้าผากซูเซอร์ปูดโปน ขณะเจ้าตัวจะเอ่ยปากหลานจิงอีกลับขาดเสียงดัง แล้วอย่างไรต่อไม่ใช่ยาพิษแล้วคือสิ่งใดเว่ยเชียนลืมซูเซอร์โดยพลันและก็เออคนเราไม่อาจสูญเสียพลังปราณกระทันหันมันต้องมีช่องทางและโอกาสก่อนพวกเจ้าขึ้นมาบนเนินป่าช้าหรือระหว่างทางต้องสัมผัสบางสิ่งไม่แน่หรือไม่ก็เคยทำเรื่องอะไรมาสหายน้อยกลุ่มนี้ถูกจับมาเมื่อหลายวันก่อนเวลาไม่ตรงกัน ส่วนข้าและหานจิงกวงขึ้นเขามาคนละทางกับพวกเจ้าเส้นทางไม่ตรงกันพอจะมีใครอยากช่วยคิดไหมว่าตกลงพวกเจ้าทั้งหมดทำอะไรกันมาท่ามกลางความเงียบสงัดคนหนึ่งคนผู้หนึ่งพูดขึ้นอย่างจนปัญญาพวกเราทำอะไรกันมาก่อนขึ้นเนินป่าช้าพวกเราดื่มน้ำกันหรือเปล่าอืมนึกไม่ออกไม่รู้สิในเวลาเช่นนี้จะมีใครกันที่กระตือรือร้นตอบว่าเช่นอย่างคนไม่รู้เรื่องรู้ราวให้ทำอะไรก็ทำให้คิดอะไรก็คิด แน่นอนว่ามีเพียงเนี่ยไว้สังผู้ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่างจึงมีคนพูดขึ้นอย่างสุดทนระหว่างทางขึ้นเขาไม่มีใครดื่มน้ำใครจะกล้าดื่มน้ำบนภูเขาศพแห่งนี้กัน เนี่ยไว้สังดาวส่งเดชอีกเช่นนั้นก็สูดไอหมอกบนเขาเข้าไปหากบอกว่าไอหมอกในป่าดำมืดมีอะไรไม่ชอบมาพากลก็พอจะฟังอยู่จึงคนคล้อยตามทันทีเป็นไปได้จินหลิงกลับทักท้วงทันฟังเป็นไปไม่ได้ไอหมอกบนยอดเขาหนาทึบยิ่งกว่าที่เราถูกมัดบนยอดเขาสองวันแล้วพลังปราณยังอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่หรือไงซูเซอร์รากทนฟังต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆจึงเอ่ยพอได้แล้วกระมังทุกท่านยังไปพูดคุยกับมันเป็นจริงเป็นจังถูกศัตรูจูงจมูกเดินสนุกนักหรือมันมันทันใดนั้นซูเซอร์พลันหน้าเปลี่ยนสีหยุดพูดกระทันหันเว่ยเชียนจึงกล่าวว่าพูดสิทำไมไม่พูดต่อ ศิษย์สกุลซูแห่งโม่หลิงพากันยืนขึ้นท่านประมุขท่านประมุขเกิดอะไรขึ้นขอรับซูเซอร์สลัดศิษย์มาช่วยประคองเขาออกไปแล้วยกมือขึ้นชี้เว่ยอู่เชียนจากนั้นชี้ที่หลานหวังจีศิษย์ที่อยู่ใกล้เขาที่สุดจึงตวาดอย่างเกรี้ยวกราดว่าเว่ยอู่เชียนเจ้าใช้เดรัจฉานวิชาอะไร หลานสื่อจุยพูดขึ้นนี่ไม่ใช่เดรัจฉานวิชานี่ก็คือนี่ก็คือหลานวังจีนั่งหลังตรงอยู่ด้านข้าง นิ้วมือขวาทั้งห้ากดลงบนสายพิณทั้งเจ็ดเพื่อหยุดการสั่นของสายเหล่าศิษย์แย่งกันพูดระเบงเซ็งแซ่ด้วยความตื่นเต้นจู่ๆมีท่าทางเหมือนฝูงเป็ดถูกบีบคอหยุดส่งเสียงจ๊อกแจ๊กโดยฉับพลันอู้อีอู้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 พูดไม่ออกก็พูดไม่ออกคนสกุลหลานอยู่ในเหตุการณ์รอบคิดในใจ นี่คือคาถาปิดวาจาของสกุลหลานแห่งกูซูต่างหากเล่าหลังเสียงเอ็ดอึงไม่ครู่ในถ้ำสยบมารเงียบลงอีกครั้งหลานหวังจีจึงค่อยหันบอกเว่ยอูเชียนว่าเจ้าพูดต่อ เพลิงโทสะในตาสูเซอร์ลุกโชนแต่ริมฝีปากบนล่างกลับติดกันแน่นลำคอแห้งผากราวกับร้อนในไม่เทียบกับความร้อนรนที่ไม่ได้เอ่ยปากโจมตีเว่ยอูเชียน เวลานี้สิ่งที่ทำให้ในใจเขาร้อนรุ่มดังถูกไฟแผดเผายิ่งกว่าคือถูกหลานหวังจีหยามน้ำหน้าให้ต้องอับอายเขาใช้นิ้วลูบลำคอตัวเองซ้ำๆหวังจะคลายคาถาแต่ไม่ได้ผลแต่มองไปทางหลานฉีเหรินใครเลยจะรู้ว่าหลานฉีเหรินกลับมีสีหน้าเย็นชายืนนิ่งตระหง่าน ไม่แม้แต่ชายตามองเขาสักนิดเดิมทีหลานฉีเหรินสามารถคลายคาถานี้ได้ไม่นำซ้ำหากผู้อาวุโสสกุลหลานเป็นผู้คลายคาถา หลานวังจีย่อมต้องไม่ใช้คาถากับเขาอีกเพื่อเป็นการให้เกียรติทว่าสกุลซูแห่งโม่หลิงกับสกุลหลานแห่งกูซูเคยมีเรื่องหมางใจกันมาน้อยฉะนั้นเวลานี้หลานชีเหรินจึงไม่มีทีท่าจะช่วยคลายคาถาให้ อลิเก่าทุกคนต่างเข้าใจแล้วดูท่าหากมีคนคิดโต้เถียงเว่ยอูเชียนหลานหวังจีคงปิดวาจาคนผู้นั้นพวกเขาจึงเงียบกริบดุจยักษ์จันยามเหมันถึงกระนั้นในเวลาเช่นนี้ ก็ยังอุตส่าห์มีหน่วยกล้าตายก้าวออกมาถากถางเว่ยอูเชียนไม่เสียทีจริงๆเจ้าเป็นถึงปรมาจารย์กรุยมารช่างวางอำนาจบาดใหญ่เสียเหลือเกินเวลานี้ไม่อนุญาตให้ใครพูดแล้วสินะเว่ยอูเชียนเอ่ยแปลกชะมัดหลานสุจุยถาม ผู้สือเว่ยมีสิ่งใดแปลกหรือขอรับเว่ยเชียนตอบท่านประมุขสู่ท่านนี้ทำตัวแปลกๆตั้งแต่เมื่อครู่แล้วก่อนหน้านี้ตอนถูกฝูงศพล้อมก็ร้องบอกไม่ไม่ให้ผู้สูญเสียพลังปราณหาทางรอดแต่กลับรีบไปตายด้วยกันตอนนี้ก็คิดจะปิดปากไม่ข้าซักถามอีกไม่นำซ้ำยังยั่วโมโหข้าไม่หยุดเหมือนกลัวพวกเจ้าจะมีชีวิตรอดได้นานกว่านี้นี่มันหลักการอะไรกันพันธมิตรเขาเป็นกันอย่างนี้หรือพอเว่ยเช่นทักขึ้นเช่นนี้หลายคนจึงรู้สึกข้องใจตังหงิดตะกิดว่าดูเหมือนวันนี้ประมุขสูท่านนี้จะพูดมากไปจริงๆแต่เมื่อคนอื่นไม่ได้แสดงความเห็นพวกเขาก็ไม่สะดวกแสดงความเห็นเช่นการจะพากันเลือกจะเงียบด้วยความระมัดระวังขณะคนอีกส่วนเริ่มคุ้นคิดว่าก่อนขึ้นเขาหรือระหว่างทางพวกเขาทำอะไรกันมาแน่ จบตอนแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ